อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครั้งหนึ่ง เนี่ยทำหน้าไม่ถูกเว้ยมึงกล้องมันจับตรงไหน <laughs> สวัสดีสวัสดี อันนี้ก็มาเจอกับลุงเปียกอีกครั้งหนึ่ง นะครับมาเจอกับลุงเปียกอีกครั้งหนึ่ง ลุงเปียกก็ไม่มีอะไรพักนี้ ตะล่อมตะล่อมวิ่งเดินไปหาที่หาทาง ไปหา เจ้าของที่ อันไหนจะขายมั่งอะไรผมก็ไป เข้าไปกราบการเขาเอ้าขอให้ผมขายเถอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้เอาสิ <laughs> ก็ไปอย่างนั้นนะครับทีนี้ผมโดยมาก ก็ ขายแบบชนิดที่ว่า ใช้หลักวิชาการ ไอ้ส่วนตัว ที่เราเรียนมาก็คือ ดูฮวงจุ้ยนะดูฮวงจุ้ยของพื้นที่ ดูพื้นที่โฉลกของพื้นที่อะไรประเภทนี้ครับ ก็ ถามว่า ไอ้ดูนี่มันเรียนมาจากอ่ารู้มายังไงนี่ยังไงก็บอกก็ไม่ก็รู้ก็เรียนมาบ้างอ่ะเรียนมาบ้างนะเพื่อเป็นกระสายยา เรียนมาแล้วก็เอามาดูผมเคยขายที่ที่ปากท่อไปแห่งหนึ่ง นะ ขายไปแห่งหนึ่ง ลักษณะ ใน ใบโฉนดอ่ะ พื้นที่ในโฉนดอ่ะ มันเป็นคล้ายๆ ถุงทอง ถุงเงินถุงทองที่โบราณเขาเย็บ เย็บใส่ทองใส่เงินอะไรเขาเงี้ย เหมือน เขาก็เลยมาซื้อตกลงไป ผมเป็นนายหน้าขาย เสร็จเรียบร้อยเขาก็ ซื้อไปก็ตกหลายเดือนละ เป็นปีฝ่าแล้วไม่ใช่หลายเดือนปีฝ่า เขาก็โทรศัพท์มาเรื่อยๆมาหาผม โอ้ลุงเปียก ผมขอบคุณมาก อ่า ตั้งแต่ซื้อที่ที่ลุงเปียกแนะนำมาเนี่ย จับงานอะไรมันเข้าหมดนะ ลูกเมียมีความสุขไม่มีมันมากินแหนงแข็งใจ อยู่อยู่ร่มเย็น จนถึงทุกวันนี้ขอขอบคุณครับอ้าวผมก็ว่าเอ๊ก็ดีดีครับ อ่าอย่างนั้น ผมก็มานั่งนั่งคิดว่าเออมันการซื้อที่นี่มันไม่ใช่ว่าจะ อ่า นึกจะซื้อก็ซื้อนะ มันต้องดูธุรกิจตัวเอง จะทำอะไร เอา ไปถึงว่าจะปลูกบ้านอ่ะเอาจะใครปลูกบ้าน ที่ตรงนี้มันสมควรตรงไหนมันไงทิศทางมันเป็นยังไงอ่า ทำเลเป็นเป็นยังไงยังไงบ้าง ก็ในรู้สึกว่าของไอ้ในตำราฮวงจุ้ยก็มีบอกอยู่แล้วนะ มา อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขอยู่แล้วเป็นยังไงที่ที่เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อืม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นความรู้เฉพาะตัว อ่า เป็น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 ความสามารถของเฉพาะตัวเฉพาะตัว สิ่งนี้เราก็ไม่ได้ดูทรงเดชนะเราไม่ต้องมีครูบาอาจารย์เหมือนกันอ่าก็มาดูเออวงจริงอย่างตอนนี้วันนี้ วันนี้ผมไปเจอที่อยู่แห่งหนึ่ง อ่าก็ที่ก็ ที่เขามาให้ผม อ่ะช่วยประกาศทีนี้ ผมก็เลยขอ โฉนดเข้ามาดู พอเขาส่งโฉนดมาให้ผมปุ๊บ ผมดูรูปโฉนดแล้วผมบอกโอเคแล้วครับได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ผมผมโฆษณา <laughs> จะกล้าคอมเลยผมโฆษณาเลยเพราะที่มัน เป็นไงเป็นเนี่ยนะมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวสวยอะไรไง ก๋วยเตี๋ยวนี่เนี่ยบอก คือคือจริงๆแล้วอ่ะทางคนจีนเนี่ยชอบมาก ในที่ในลักษณะอย่างเงี้ยคนจีนชอบมาก คือมันเป็นที่ที่อ่านะแล้วก็นี่ถนนมีถนนมีคลองโอ้ ติดหมดเลยก็ คนจีนก็จะถือว่ามันเป็นอ่า ฮวงจุ้ย ของการประกอบธุรกิจ ที่ยืดยาว ไม่มีสะดุดปุด ไม่มีสะดุด ไม่มีตกล่องปองชิ้นอะไรที่ไหนนะ อ่าพื้นที่ได้ตามตำราเพี้ยเลยผมมองดูแล้วโอ้โอเคครับผมประกาศเลยอย่างนั้นผมประกาศเลยขายที่สุดสวย อ่าพื้นที่ได้ตำราฮวงจุ้ยความยืดความยืดยาวของธุรกิจเนี่ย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 นะครับผมเน้นตรงนี้เลยครับ เห็นไหมแล้วเพราะฉะนั้นใครที่มีธุรกิจย่อมย่อมย่อยย่อยมาตรงนี้ ใช่เลยครับใช่เลยใช่เลย นี่ตำบลอ่านินเพชรอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมครับผมก็อยู่ใกล้เลยบ้านผมไม่หน่อยเดียว เออเลยบ้านผมไม่หน่อยเดียว เนี่ยครับผมสรรหามาเพื่อท่านที่รักธุรกิจขนาดย่อมย่อม ขนาดกระทัดรัดตรงนี้แหละครับใช่เลยครับตรงนี้ใช่เลย อ่า สามไร่หนึ่งงานสามสิบเจ็ดตารางวาราคาไร่ละห้าแสนห้าหมื่น อ่าไปต่อรองราคากันเองกับเจ้าของนะ เจ้าของ โอ้เจ้าของใจดีมาก พูดจานิ่มนวลใจนักเลงนะ อ่าคุยแล้วใครใครได้สัมผัสได้คุยกับแกแล้วจะติดใจทุกคน นะ ก็ลองลองนะ ลองลอง สนใจก็ลองลองกริ้งกลางมา ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก สี่ นะครับ ไลน์ก็เปียกแปดแปดเก้าเก้า นะนานๆจะได้มาเจอที่แบบ มีฮวงจุ้ย สักทีหนึ่งขึ้นนี่แล้วเป็นปอดด้วยนะครับ เป็นปอดของเทพเลยเป็นปอดของชานคันเชือนเรียกชานเมืองอ่าเรียกชานเมือง นะฮะ ตรงตรงนี้ถ้าโบราณก็เรียกว่าต่างหัวเมือง อ่าต่างหัวเมือง เป็นที่ที่ทำเลที่ดีสวยงามมากครับนะ ท่านจะทำกิจการใดๆล่ะอ่า อ่าทำกิจการโรงงานหรืออะไรอะไรก็ถมมาหน่อยอ่าไม่มากมายเนี่ยถมมาหน่อยนึง นะครับ นะถ้าทำงานเพื่อเกษตรก็โอเคเลยนะ ผมถือว่าการโฆษณานี้จะได้เงินหรือไม่ได้เงินเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกัน แต่ความผูกพัน กับงานที่เราทำเนี่ย ใช่ไหมงานตรงนี้ใช่ไหมพื้นที่เราขายเนี่ยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยผมผมเน้นตรงนี้ เน้นตรงนี้มากกว่า นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่รู้ละผมก็ขอเชียร์ที่ตรงนี้ นะขอเชียร์ที่ตรงนี้ว่ามันสุดยอด ในเรื่องของธุรกิจทำธุรกิจหรือจะอยู่ที่อาศัยจะปลูกเป็นที่อยู่อาศัยก็ร่มรื่นครับนะสามไร่หนึ่งงานสามสิบเจ็ดจังหวัดกำลังดีเลยครับกำลังดีกับธุรกิจย่อมย่อมนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรก็ มาคุยเล่าเก้าสิบกันแค่นี้อ่าถือว่า นานๆก็มาเจอไม่กันนานๆนะมันทุกเจอกันทุกวันละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะนำเสนอ อ่าที่ตรงนั้นอีกหลายหลายแห่งกัน มันเป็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 นพื้นที่ที่อ่า ทำธุรกรรมธุรกิจ อ่าอุตสาหกรรมได้หลายแห่งที่ผมหาอ่าที่อยู่ในกำมือผมเนี่ยนะไอ้กำมือผมเนี่ยมันก็ขอเข้ามาขอเข้ามาขอจากเจ้าของติดเจ้าของเลยนะครับ นะครับในทุนมาอย่างไรและอีกอย่างหนึ่งผมจะไม่มีการบวกนะครับ งานพวกนี้ผมไม่มีการบวกกับเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ ก็วันนี้ขอสวัสดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ